สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ให้ทายว่า ตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ่ย อากาศดีมากๆนะคะ น่ามาร่องเรือมากเลยนะคะ ตอนนี้ลำไยอยู่ที่ Ocean Marina นะคะ Yacht Club Pattaya นะคะ อันนี้จะเป็นท่าเรือนะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ และตอนนี้ลำไยก็คืออยู่ที่ตรงร้านอาหาร Grand Pier นะคะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโรงแรม Ocean Marina ค่ะ แต่ว่าตอนนี้โรงแรมเขาปิดปรับปรุง renovate อยู่นะคะ แต่ว่าก็ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เปิดช่วงประมาณปลายปีนี้นะคะ ปลายปีนี้ค่ะ ดูสิ อากาศดีมาก อากาศดีมากๆเลยค่ะ อากาศดีมากๆ ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ น่ามาร่องเรือมากๆเลย เพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะมาล่องเรือนะคะ ก็สอบถามได้นะคะ สอบถามเรือกับลำไยได้ค่ะ เดี๋ยวให้เป็นราคาพิเศษนะคะ ให้ดูบรรยากาศไปก่อน เนี่ยอากาศดี เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตก แต่ว่าตอนเช้าก็อากาศดี แต่ตอนนี้เริ่มบ่ายแล้วค่ะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นร้านอาหารแกรนด์เพีย ร้านอาหารแกรนด์เพียนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆอ่ะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนที่พระอาทิตย์ตกดินสวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของโรงแรมตอนนี้ ก็กำลังปิดปรับปรุงรีโนเวทอยู่นะคะ โอเคนะคะทุกคน วันนี้แวะมาทักทายค่ะ สวัสดีค่ะ